มาชม ศาลาไม้สักและ ปราสาท จตุรมุข พระพุทธภูมิ ของหลวงพ่อสนองกันครับวันนี้ครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาที่วัดสังฆทาน วัดสังฆทานนี้ตั้งอยู่ ที่ตำบลบางไผ่ครับ อำเภอบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรี ก็ว่ากันว่า สร้างราว เดี๋ยว ไปชม ศาลาไม้สัก ของหลวงพ่อสนองนะครับ หลวงพ่อสนองนี้ท่านเป็นชาวจังหวัดสุพรรณ มีพี่น้องด้วยกัน9คนนะครับ หลวงพ่อท่านเป็น คนที่7ในตระกูล โพสุวรรณ ต่อมาหลวงพ่อสนอง อายุ 15 ปีก็ได้บวชเป็นสามเณรนะครับ ได้รับการ บรรพชาเป็นสามเณร ที่ตำบลท่าพี่เลี้ยงสุพรรณ สมัยท่านยังเป็นเด็ก มาได้ระยะหนึ่ง ต่อมา เมื่ออายุครบบวช 20 ปีครับ หลวงพ่อสนองก็ได้อุปสมบท หลวงพ่อสนอง ท่านได้อุปสมบท ในวันที่ 29 เมษายน 2507 นะครับ ที่วัดดอนไร่ โดยมีหลวงพ่อมุ้ย เป็น พระอุปัชฌาย์ ในสมัยนั้นหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายากตปุญโญ ครับ ซึ่งแปลว่า ผู้มีบุญ ได้กระทำไว้แล้ว รับฉายานะครับ ครับชั้นสองนี้ก็จะเป็นที่เก็บ สรีระสังขารของหลวงพ่อสนอง นะครับอยู่นี่เลย ท่านที่มาต้องขึ้นมากราบไหว้ขอพรนะครับ นางเอกของเรา ครับไหว้หลวงพ่อยัง <laughs> ครับก็ นี่จะเป็น ด้านหน้า ของศาลาไม้สัก ที่แกะสลัก ไว้อย่างสวยงาม นี่ก็จะเป็นรูปหลวงปู่นะครับ สมัยหลวงพ่อ ธุดงค์ ก็ท่านก็จะได้ธุดงค์ผ่านมาทาง ด้าน นนทบุรีบริเวณ ที่ตั้ง วัด ที่ตั้งปัจจุบันของวัด สังฆทานนี้นะครับ ก็ได้มาพบพระพุทธรูป ปูนปั้นขนาดใหญ่ จมน้ำอยู่ครึ่งองค์นะครับ ในปีพ.ศ. 2511 หลวงพ่อสนองก็คิดที่จะสร้างวัด ในบริเวณนี้นะครับ เนื่องจากว่า เป็นที่ ร่มรื่น และใกล้ตัวเมืองกรุงเทพ หลวงพ่อท่าน ก็ได้ธุดงค์กลับสุพรรณ ในปีต่อมาปี 2517 หลวงพ่อสนองกตปุญโญ และคณะสงฆ์ ก็ได้เดินทาง กลับมา ที่ ตั้งของวัดสังฆทานปัจจุบันนี้นะครับ ท่านก็ได้มาพัฒนา สร้าง หลวงพ่อท่านเป็นสาย ปฏิบัติ สายกรรมฐาน มาสอนธรรมให้กับ ชาวบ้านในละแวกนี้จึง มี ชาวบ้าน มาร่วมสร้าง นะครับ พัฒนา เรื่อยมา จนในปี พ.ศ. 2522 ก็ได้ ตั้งเป็นวัดสังฆทาน ครับเดี๋ยวจะลงไปดู รอบๆฝั่งทางนี้เป็นด้านหน้าของศาลาไม้สัก ที่เก็บ สรีระสังขารของหลวงพ่อนะครับ ฝั่งอีกทางหนึ่งก็จะเป็นสระน้ำ ด้านสระน้ำนี้จะร่มรื่นมากครับ ร่มเย็นร่มรื่นนะครับ ก็จะมีทั้งท่านที่มาปฏิบัติธรรมกับทางวัด ท่านที่เดินทางมาบวชกับทางวัด ก็จะมีตลอดนะครับ หลวงพ่อท่านบอก ด้านนี้ก็จะร่มรื่นครับ เย็นสบาย นี่ก็ด้านติดแม่น้ำ ด้านติดสระน้ำนะครับ ด้านขวามือของเราก็จะเป็นปราสาทจตุรมุข พระพุทธภูมินะครับ สร้างไว้ตั้งนานสวยงาม นี่จะเป็นทางด้านลานธรรมครับ ช่วงเช้าก็จะมีท่านที่มาปฏิบัติธรรมในลานธรรมนี้เป็นจำนวนมาก เช้าและเย็น